การเตรียมตัวเพื่อนำเสนอบทความวิชาการในการประชุมวิชาการระดับชาติ ศิลปะและวัฒนธรรมท้องถิ่นครั้งที่หนึ่ง รูปแบบของการนำเสนอผลงานครั้งนี้จะเป็นรูปแบบออนไลน์ ดังนั้น สำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ขอแนะนำการเตรียมความพร้อมด้านต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ด้านสถานที่ ควรจัดเตรียมฉากหลังที่เหมาะกับการนำเสนอบทความวิชาการ และส่งเสริมภาพลักษณ์ให้กับผู้นำเสนอ โดยฉากหลังที่ดีจะต้องไม่โดดเด่นจนดึงความสนใจจากผู้ชม ในครั้งนี้ขอแนะนำให้ใช้พื้นหลังที่เรียบง่าย ไม่รก ดูสบายตา สำหรับผู้นำเสนอที่ต้องการใช้พื้นหลังที่มีความน่าสนใจจากคอมพิวเตอร์ สามารถเลือกใช้วัสดุประเภทผ้า กระดาษ หรือวัสดุอื่น ๆ ที่มีผิวเรียบมาทำเป็นฉากหลัง โดยเลือกใช้สีที่ไม่มีอยู่ในตัวของผู้นำเสนอ เพื่อใช้ร่วมกับเครื่องมือ Visual Background ในแอปพลิเคชัน Zoom ซึ่งมีขั้นตอนในการตั้งค่าดังนี้ หนึ่ง เปิดโปรแกรม Zoom สอง เลือกลูกศรชี้ขึ้นในเครื่องมือวิดีโอ เลือก Choose Visual Background และเลือกไฟล์ภาพที่ต้องการ จากนั้น ติ๊ก I have a green screen สอง อุปกรณ์ อุปกรณ์ที่สำคัญที่ผู้นำเสนอควรจัดเตรียม เพื่อให้มีประสิทธิภาพ และเพิ่มความมั่นใจให้แก่ผู้นำเสนอ ดังนี้ หนึ่ง กล้อง ควรใช้กล้องที่มีความละเอียดอย่างน้อย หนึ่งพันแปดสิบคูณเจ็ดร้อยยี่สิบ พิกเซล เพื่อให้ได้ภาพของผู้นำเสนอมีขนาดเหมาะสมกับระยะสายตาของผู้ชม ไม่ควรวางกล้องในระยะไกล เพราะจะทำให้ภาพของผู้นำเสนอมีขนาดเล็ก และอย่าวางกล้องใกล้เกินไป เพราะจะทำให้ภาพของผู้นำเสนอมีใบหน้าที่บวมและผิดเพี้ยน สอง ไมโครโฟน เพื่อให้ได้เสียงที่คมชัด ผู้ฟังสามารถรับข้อมูลอย่างครบถ้วน ควรหลีกเลี่ยงการใช้ไมโครโฟนจากแล็ปท็อป เพราะผู้นำเสนอตั้งแล็ปท็อปไกลจากตัว ทำให้เสียงพูดไม่คมชัด แนะนำให้ใช้ไมโครโฟนแยก อาจจะเป็นแบบหนีบหรือแบบตั้งโต๊ะ สาม ไฟ เป็นส่วนประกอบที่เสริมให้เห็นใบหน้าของผู้นำเสนอชัดเจนขึ้น แนะนำให้จัดหาตั้งด้านหน้าเหนือศีรษะของผู้นำเสนอ สาม ด้านบุคลิกภาพของผู้นำเสนอเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยสร้างความประทับใจให้แก่ผู้เข้าร่วมการฟังนำเสนอผลงาน ผู้นำเสนอควรเตรียมความพร้อมในการแต่งหน้าและทรงผม นอกจากนี้ ผู้นำเสนอควรแต่งตัวให้เหมาะกับกาลเทศะ ทั้งเลือกใช้ accessory ที่เข้ากับชุด เพื่อเกิดความมั่นใจ สามารถนำเสนองานได้อย่างไม่กังวล สำหรับผู้นำเสนอที่ใช้เครื่องมือ Visual Background ในแอปพลิเคชัน Zoom ต้องระวังห้ามสวมชุด และ accessory ที่มีสีเดียวกับสีพื้นหลัง เมื่อท่านได้จัดเตรียมสถานที่ อุปกรณ์ และมีความพร้อมด้านบุคลิกภาพเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมฝึกซ้อมการนำเสนอผลงานวิชาการ แล้วพบกันในวันที่ สิบห้า ถึง สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่